พูดหน่อยพูดหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเที่ยวเขาสกกันนะคะ ตอนนี้เราเดินทางระยะทางมาเขาบอกว่า1 กิโลนะคะแต่ว่าเหมือนเดินมา5 กิโลด้วยอุปสรรคทางที่ลำบากมากตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปถ้ำปะการังด้วยแพไม้ไผ่กันค่ะ
เขาสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาเจอสมาชิกร่วมทริปกันหน่อยดีกว่า ทักทายหน่อยค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ย <laughs> วันนี้เรากำลังจะไปเขาสกกันนะคะ
น่าจะเห็นอยู่นะ
เอ๊ะไปถ้ำปะการังค่ะ บรรยากาศตอนนี้กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ที่ค่ะ
นี่นั่งอยู่บนแพนะ แอบน่ากลัวเล็กๆ ไม่เล็กอะน่ากลัวมาก <laughs> เมย์หันมาพูดหน่อย ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
นี่นะคะหลังจากหมดแรงการพายไปรอบเช้ารอบบ่ายรอบตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เราเริ่มแรงค่ะไม่ไหวแล้วจริงๆไม่งั้นเราคงไม่กลับถึงแพ
ข้างหน้าเป็นเรือหางยาวลากไปอยู่ สบายค่ะ น่าจะทำงี้ตั้งแต่แรก ใครมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนเลย
วันนี้นะคะ เราก็กำลังส่งท้ายก่อนกลับนะคะ ไม่พลาดค่ะ สนุกสนาน แม้จะเล่นน้ำคนเดียวนะคะ
ว่ายน้ำให้ดู
ก็พยายามจะลงไป ไม่มีใครเล่นเลยโปรดสังเกตว่าทั้งรีสอร์ทไม่มีใครเล่นเลย
ใครเห็นพยูนบ้างไหม
ไหนคะพยูนเขาสกมีพยูนด้วยเหรอคะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อหนึ่งตัว